ครับสวัสดีครับผมบรรชัยคลียินดีครับก็ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสผู้ที่สนับสนุนทำธุรกิจเอเวครอบครัวคุณอรวรรณคุณ kamphol pipuannok ครับ ครับตั้งแต่เช้าเนาะ คือ ก่อนอื่นก็ขอบคุณน้ำลายก่อนนะตบมือน้ำลายหน่อยสุดยอด นะครับ
เดี๋ยวตัวขึ้นดูแถวเลย
คือ เราต้องยอมรับนะ ว่าในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ย มันไม่ได้ซ้ำ โดยเฉพาะช่วงนี้โอ้โหมันเป็นอะไรที่ ผมเป็นคนที่ชอบ เป็นห่วงคนข้างหลังอะไรประมาณนี้ มันหมายถึงว่าไม่ใช่คนข้างหลังไม่ได้หมายคนแถวหลังไม่ได้
อ้าวเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่ได้หมายคนแถวหลังเป็นห่วงคนที่ไม่ได้มาพูดง่ายๆครับ คือ มีความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่ เรียนรู้ได้ยากนะ
ไม่มาเสียหาย
ถือว่าเสียหายเยอะมากเลยไม่ใช่ว่านิดหน่อยนะ คือ
ที่อยู่ก่อน
แอมเวย์เนี่ยถ้าเราไม่ได้เรียนรู้แบบนี้เนี่ยอย่างที่ออนไลน์บอกอะถูก ผมเชื่อนะ ในองค์กรอื่นๆเนี่ยเท่าที่ผมไปมาเนี่ยนะตั้งแต่แรกเลยจนมาถึงวันนี้นะไม่มีใครเรียนรู้แบบนี้เลย ไม่เคยใจใครที่จะเจาะลึกไม่เคยใครที่จะเรียนรู้อะไรประมาณนี้ไม่ นะ อาจจะมีแต่เราก็ไม่รู้ของเขาอะนะแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเรียนรู้แบบเนี้ยไอ้เรื่องความรู้แบบนี้เราไม่มีเราไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ใช่เราไม่เชื่อนะเราเชื่อเราคิดว่าเราเชื่อเต็มร้อยนะแต่จริงๆมันก็สูงสุดก็ 70% อะไรประมาณเนี้ยยังเหลืออีก 30% ที่ยัง อะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอมาเรียนรู้เงี้ยมันเติมเต็มไงมันไม่ใช่ร้อยแล้วล่ะ เกินร้อยอ่ะว่าไหมมันเกินร้อยอ่ะมันเป็นองค์ความรู้ที่เกินร้อยโอ้โหมัน เหมือนเรามาเรียนรู้ในเรื่องของตำนานเรียนรู้ในชีวประวัติเรียนรู้ว่าไอเวมีคุณลักษณะยังไงไม่ใช่บุคลิกภาพ มันบ่งบอกถึงความเป็นเลิศหลายๆอย่าง นะ ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากขึ้นเนาะถ้าอย่างนี้เราก็มอง ว่าเราจะนำไปใช้ยังไงเราจะไปพูดยังไงเราจะไปแบ่งปันยังไงอะไรมันทำให้เรามีภาพหมดเลยอะเนาะมันทำให้เรา เสียอย่างเดียวตามไม่ค่อยทันอะไรประมาณนี้ ในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของศัพท์แสงในเรื่องของ ลายมือแอมอะไรก็แล้วแต่ยิ่งไปลายมือเล็กก็ยิ่งมันไปไม่ทันมันตามไม่ทันมันตามไม่ออกพอไล่แถวนี้มันดูแถวนี้มันรออยู่เอ๊ะเขาจะพูดตรงนี้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย เราเป็นคนช้าอะไรเงี้ยมันไม่ทัน นี่คือสิ่งที่มันตามไม่ทัน ดีมากนะครับดีมากๆก็อยากฟังท่านอื่นบ้างนะครับขอบคุณครับ